มดลูกไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของร่างกาย แต่มันคือหัวใจของสุขภาพผู้หญิงทั้งระบบ วันนี้น้ำว้าจะพามาดู 6 ภาวะเกี่ยวกับมดลูกที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้และต้องระวังค่ะ 1. เนื้องอกในมดลูก จะทำให้ประจำเดือนมามาก มีลิ่มเลือด ปวดท้องน้อย หรือปัสสาวะบ่อย ภาวะนี้อย่ามองข้ามนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดภาวะซีดตามมาได้ 2. เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ สังเกตได้จากอาการปวดท้องประจำเดือนมากขึ้นทุกเดือน หรือมีอาการปวดลึกๆขณะมีกิจกรรม หากปล่อยไว้นานอาจเสี่ยงที่จะเกิดผังผืดในอุ้งเชิงกรานได้ค่ะ 3. มีตกขาวกลิ่นแรง มีอาการคันแสบ หรือมีเลือดออกผิดปกติ แบบนี้มักเกิดจากการติดเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียภายในช่องแคบ 4. มดลูกหย่อน ภาวะนี้พบได้บ่อยในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนหรือคุณแม่หลังคลอด จะมีความรู้สึกปวดหน่วงท้องน้อย ปัสสาวะบ่อย หรือมีก้อนมาคาอยู่ที่ปากช่องแคบ 5. มะที่ปากมดลูก อาจทำให้มีเลือดออกผิดปกติ หรือมีเลือดออกหลังมีพสพ.ตรวจพบได้จากการตรวจแปปสเมียร์ปีละครั้ง และป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน HPV 6. ภาวะฮอร์โมนไม่สมดุล อาจทำให้รอบเดือนมาไม่ปกติ มีอาการปวดท้องน้อย หรือมีเลือดออกกระปิดกระปอยระหว่างรอบเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอให้มดลูกเริ่มส่งสัญญาณแรงๆก่อนแล้วค่อยไปตรวจนะคะ อาการเล็กน้อยอย่างประจำเดือนผิดปกติ ปวดหน่วงท้องน้อย หรือตกขาวเปลี่ยนสี คือภาษาจากมดลูกที่กำลังบอกให้เราหันกลับมาดูแลตัวเองค่ะ ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดใจ กดแชร์ กดติดตามช่องหมอพร NONGThailand ตอนนี้น้ำว้าและพี่หมอพรมีไลฟ์สดตอบปัญหาสุขภาพภายในผู้หญิงทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา 11:30 น.อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ